ไหม ที่แจกได้เพราะว่ามีคนลงทุนให้ <laughs> ชุดเมื่อสักครู่นะครับต้องขอขอบคุณทางกสิกรรมธรรมชาติทั่วประเทศที่มีอาจารย์วิวัฒน์สัญญากำธรคนสนิทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เป็นคนที่ออกทุนให้ในการที่จะทำซีดีที่บันทึกเสียงออกมานะครับแล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งล่าสุดที่กำลังทำอยู่นี่ราชภัฏทั่วประเทศนะครับเป็นทหารของพระราชาเป็นคนเสื้อหลากสีเหมือนพวกเรานะครับ ใครมาจากบ้านไกลๆไหมเนี่ย มาบ้านไกลไหม สัตหีบมีไหม ไหนไกลสุดโอ้โหมีมาจากเยอรมันหรือเปล่า อยู่ข้างป้อง ฝรั่งเศส เราเราไม่ได้มาจากเขมรก็ดีแล้ว มาจากฝรั่งเศสนะโอ้พี่ แพทแพท พี เอ ดี หมวกสวมไว้ <laughs> คนพัทยาสู้สู้คนพัทยาสู้สู้คนพัทยา เอ้าคนเมืองชล เอ้าคนเมืองชล คนบางเสร่ คนนาตะเพียน คนบางละมุง คนนาเกลือ ใครมาจากไหนอีกมาบอกมา คนฝรั่งเศส คนอเมริกา โอ้สู้เราเลยเนี่ย ที่ร้องร้องกันคนอเมริกาเลยเนี่ย
คนเดนมาร์กเดนมาร์กก็มา
เอาเอาเอาหลายคนบอกว่าคราวที่แล้วมาไม่ครบเลยของเขาอยู่ที่ไกลๆก็มามาจากอยุธยาก็มามาอยู่ที่พัทยามาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นคนประเทศไทยสู้สู้ประเทศไทยสู้สู้คนประเทศไทยสู้สู้เอา เอาสู้ต่อไปก้าวต่อไปให้มีชัยกันนะเพื่อนเอ๋ยอย่าอยู่เฉยอย่าละเลยมาเพื่อนเอ๋ยมาสู้ต่อไป เป็นคนไทยสู้เพื่อไทยอยู่แห่งไหนร่วมใจประสานเป็นหนึ่งเดียวตลอดกาลให้หมู่มารระทึกการมาไทย สู้ไปจงอย่าได้ท้ออย่าก้าวเกิดก่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่สร้างตำนานสร้างความเป็นไทยเพื่อลูกหลานไทยได้ความร่มเย็น สู้สู้เพื่อศักดิ์ศรีสู้เพื่อความดี ให้โลกได้เห็น ต่อไปนี้จะไม่ลำเค็ญจะไม่ขู่เข็นเพราะเราเป็นนักสู้ เอาพัทยาสู้สู้คนพัทยา เอาคนนาเกลือ คนสัตหีบ คนบางสะเล เอาคนแก่นแก้ว คนบ้านบึง ที่ไหนอีกที่ไหนอีก อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าใครอยู่ที่ไหนเอ่ยชื่อของตัวเองนะขอบอกคนแล้วก็บอกจังหวัดบอกบอกอำเภอนั้นนะบอกที่อยู่นั้นนะบอกหมู่บ้านนั้นนะมันจะได้ครบทุกคนนะครับแล้วผมจะร้องสู้ๆเองนะสู้ๆผมร้องเองนะ เอาเตรียมตัวนะมันจะได้ครบกัน คน สู้สู้ผมร้องสู้ๆนะคุณบอกอยู่ที่ไหนคุณคุณบอกที่นั่นนะ คน เอ้าสู้สู้คน เอ้าสู้สู้คน เอ้าสู้สู้ครบแล้วครบแล้วนะครบแล้ว เอา สู้ต่อไปก้าวต่อไป ให้มีชัยกันนะเพื่อนเอ๋ยอย่าอยู่เฉยอย่าละเลยมาเพื่อนเอ๋ยมาสู้ต่อไป เป็นคนไทยสู้เพื่อไทยอยู่แห่งไหนร่วมใจประสานเป็นหนึ่งเดียวตลอดกาลให้หมู่มารมาถึงการปาชัย สู้ไปจงอย่าได้ท้ออย่าก้าวเดินก่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ สร้างตำนานสร้างความเป็นไทยเพื่อลูกหลานไทยได้ความลมเย็น สู้สู้เพื่อศักดิ์ศรีสู้เพื่อความดีให้โลกได้เห็นต่อไปนี้จะไม่ลำเค็ญจะไม่ขู่เข็นเพราะเราเป็นนักสู้ เอาเสื้อหลากสี คนเสื้อหลากสี คนประเทศไทย เอาคนหลากสี เราสู้เพื่อ ความสงบและสันติและองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ราชัน เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก่อนจะจากไปก็ต้องอำนวยอวยพรขอให้ทุกๆท่านนะครับดำเนินทางชีวิตด้วยความคิดที่ดีๆของตนเองทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับคุณไก่แมลงสาบด้วยครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มีความสุขไหมครับ มีความสุขมากไหม ในเมื่อเรามีความสุขมากแล้วนะครับพี่น้องครับในวันที่ห้านะครับที่เมื่อกี้